สวัสดีนะครับ สวัสดีคนที่ได้เข้ามาดูในช่องของผมนะครับ ชื่อว่าช่องคนโรงงานทำเกษตรนะครับ อันนี้ก็เป็น EP แรกจะว่าเป็น EP แรกมันก็ไม่ได้นะครับ เป็น EP 1.1 กันแล้วกันนะครับ ที่ให้เป็น 1.1 เพราะว่าเมื่อครั้งแรกที่ผมได้ทำช่อง YouTube เนี่ยผมใช้ชื่อว่า Big Bell Channel นะครับ ก็คือเรื่องแรกเนี่ยที่ได้ทำมาไปก็ เป็นเรื่องของการปลูก ฝรั่ง ไส้แดง พันธุ์ไต้หวันนะครับ ก็ได้ทำมาไว้ ครั้งแรก อันนี้ก็เพิ่งจะได้มีโอกาสนะครับ ได้มีเวลากลับมาทำช่องอีกครั้งหนึ่ง ก็ตอนนี้เปลี่ยนชื่อช่องนะครับ จากBig Bell Channel ก็มาเป็นคนโรงงานทำเกษตรนะครับ จะได้ตรงกับณปัจจุบันที่ผมได้ทำอยู่ก็คือ ผมได้ทำงานโรงงานด้วย แล้วก็ทำเกษตร เพื่อที่จะเป็นการรองรับเอาไว้ในอนาคต ที่ในยามที่มันเกิดวิกฤตหรือว่าในยามที่เราลาออกจากงานไป หรือเราเกษียณไปเนี่ย เราก็จะสามารถไปต่อยอดกับสิ่งที่เราได้สร้างเราได้ทำเอาไว้นะครับ ในคลิปนี้นะครับผม จะพาทุกคนนะครับให้ได้เข้าไปเห็นนะครับว่า คนโรงงานอย่างผมหรืออย่างหลาย ๆ ท่านที่ได้ เริ่มทำหรือกำลังคิดอยากจะทำนะครับ อยากจะพาไปชมนะครับว่าสิ่งที่ผมได้ทำเอาไว้แล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ผมได้เริ่มทำเอามาได้ประมาณสัก4ถึง5ปีแล้ว ก็อยากจะพาทุกคนนะครับได้เข้าไปดูนะครับว่า4-5ปีที่ผมได้ทำไปแล้วเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ เราก็จะได้เห็นแล้วก็ผมอยากให้ทุกคนนะครับที่ทำงานโรงงานหรือทำงาน ในบริษัทหรือทำงานอะไรก็แล้ว แต่อยากให้ติดตาม ช่องของผมไปนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นการตัดสินใจวางแผนในอนาคตว่า ถ้าเราจะทำเกษตรเนี่ย ในขณะที่เราทำงานโรงงานไปด้วยเนี่ย มันมีผล ได้ผลเสียอะไรยังไงกับเราบ้าง ให้ดูคลิปของผมนะครับ แล้วก็นำข้อดีข้อเสียเอาไปปรับใช้นะครับ มันน่าจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรฮะเป็นการ ช่วย วิเคราะห์ช่วยอะไรต่างๆ ในการที่จะ ให้ทุกคนได้ตัดสินใจก่อนที่จะไป ลงมือทำนะครับ เอาบทเรียนของผมนะครับ เอาไปดูเอาไป เขาเรียกว่าอะไรนะเอาไปถอด บทเรียนแล้วก็เอาไปปรับใช้กับของตัวเองนะครับ เพื่อที่จะ ให้มีผลลัพธ์ที่ดีนะครับ ที่ดีกว่าของผมที่ได้ทำอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูก่อน ก็ตั้งแต่เริ่มเดินทางไปเลย แล้วก็จนถึงที่สวนของผมนะครับ สวนของผมอยู่ที่ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอำเภอด่านช้างนะครับ ตำบล ด่านช้างหมู่บ้านทุ่งนาตะปิ่นนะครับ ไปก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดูเลยนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะตะกุกตะกักไปบ้างนะครับ มันเป็นการหวนกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะติดขัดบ้างพูดไม่ชัดเจนบ้าง พูดวกไปวนมาบ้างครับ ก็ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับไปชมกันครับผม ครับสำหรับอันนี้นะครับก็จะเป็น ต้นมะพร้าวนะครับ ที่ผมได้ปลูกเอาไว้ตั้งแต่ แรกๆเลยนะครับ อันนี้ก็มีอายุได้3 ปีแล้วนะครับ เนื่องจากตอนนี้ มันโดนโรคอะครับมันเป็นไอ้พวกตัวด้วง ฮะหรือว่าเขาเรียกตัวอะไรนะที่มันไปกินใบทำให้ ใบมันเป็นอย่างเงี้ยฮะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ด้วงหัวดำหรือเปล่าไม่รู้นะ ที่ทำให้เกิดอย่างนี้ ตอนนี้ก็ใช้สารชีวภาพนะครับ เป็นอินทรีย์นะครับ ก็ทยอยที่จะพ่นเพื่อที่จะให้เขาได้หาย ไม่รู้ว่ามันจะหายไหม ก็เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็เริ่มพ่นไปได้ 4-5 ครั้งละ ก็มีบางต้นก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะครับ ก็เริ่มที่จะเขียวขึ้นมาแล้ว แล้วก็ไอ้ตัวที่เป็นใบแห้งๆอย่างนี้ก็เริ่มหายไปแล้ว ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นไผ่นะครับ ไผ่ซางหม่นนะครับ ที่ได้ทำการปลูกเอาไว้ อันนี้ก็อายุได้4 ปีแล้วนะฮะ แต่รู้สึกว่าฝั่งทางนี้น่าจะประมาณสัก3 ปีนะฮะ อันนี้นะฮะ โอ้ ลูกน้องเล่นกันนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นไผ่ซางหม่นทั้งหมดนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งทางฝั่งนู้นก็จะเป็นไผ่นะครับ ตอนนี้ผมจะลงเป็นไผ่เอาไว้ที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เน้นไผ่เน้นปลูกป่า แล้วก็เพื่อที่จะทำให้ดิน มันดีขึ้น โดยอาศัยจากใบไผ่ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นไผ่บงหวานนะฮะ ไผ่บงหวานโดยใช้เมล็ดปลูกนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้แยกนะฮะ เดี๋ยวต้องทำการคัดแล้วก็แยกอีกทีหนึ่ง ก็มีแทงหนอ ขึ้นมานะครับ ทั้งแถวนะครับก็จะเป็นไผ่บงหวาน ส่วนฝั่งนี้ ก็จะเป็น มีแซมไผ่เลี้ยง ไว้ด้วยนะครับ ไผ่เลี้ยงบ้านที่เขาบอกที่ พันจากทางปาจีนนะครับ ก็ทีนี้ก็เริ่มที่จะตัดเอาไปใช้บ้างแล้วนะครับ ไผ่ ก็จะมีไม้ป่าก็จะเป็นต้นสักด้วย ต้นสักก็เริ่มที่จะโตแล้วนะฮะต้นสัก อันนี้ก็จะเป็นกล้วยขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับ เนื่องจากทำงานโรงงานครับไม่ค่อยได้มาดูมันเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับ สักก็เริ่มที่จะโตแล้วสักนี่เป็นอะไรที่ โตไวนะครับใครว่าสักโตช้านี่ผมว่าไม่ใช่นะครับ สักนี่โต ค่อนข้างจะไวมากอันนี้อายุของเขา3 ปี นะครับ ต้นสักเนี่ยครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะทนแล้งนะครับ แล้วก็มี ยางนานะครับต้นนี้เป็นยางนาผมว่าค่อนข้างที่จะโตช้าแล้วก็ไม่ค่อยทนแล้งน่าจะชอบน้ำครับชอบน้ำชอบที่ชื้นแฉะ ครับพาเดินพามาดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยางนาอีกต้นหนึ่ง เป็นยางนาอีกหนึ่งต้น ครับ ตอนนี้ก็ ขุดคลองไส้ไก่เอาไว้ น้ำไม่มี เดี๋ยวต้องเอาน้ำใส่ แล้วก็ระหว่าง คลองไส้ไก่ก็จะเอาพวกไม้ป่านะครับเอามาลงเสริมเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ยางนานะครับ นี่ครับ ปลูกยางนาปลูกแบบทีๆเลยครับ ต้นในใต้ก็ยังมีอีกต้นอื่นอยู่ นี่ครับก็จะประมาณนี้บริเวณที่เป็น ของไส้ไก่ นะครับริมๆ ก็จะปลูกไม้ป่าแซมอยู่ใน ป่าไผ่เลยนะครับอันนี้เป็นป่าไผ่ สางหม่นเหมือนกันนะครับอันนี้ปลูกตั้งแต่อันแรกๆเลย แรกๆอันนี้น่าจะอายุประมาณสัก4 ปีนะครับ เป็นไผ่สางหม่น ตอนนี้ก็เริ่มให้ เริ่มให้มีการตอนละเดี๋ยวต้อง เร่งให้ตอนเพื่อที่จะขยายนะครับขยายที่จะเอาไป ปลูกเพิ่มนะครับนี่ครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับสามารถที่จะ ตอนได้ขยายได้เลยก็ดูจากสภาพแล้วน่าจะตอนได้ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ แขนงเยอะมากครับแขนงเยอะมาก แล้วก็บางต้นที่มันสามารถที่จะ ขุดแล้วก็เอาไปชำได้นี่ก็เดี๋ยวก็จะมีการให้ขุดแล้วก็ เอาไปชำนะครับอันนี้ก็ เป็นคลองไส้ไก่นะครับผมก็จะให้รถแบ็คโฮน้อยนะครับ ก็จะทำการขุด เลาะเลี้ยวไปตามเส้นทางหลบกอไผ่หลบอะไรต่ออะไรไปนะครับ นี่ครับไผ่สร้างมน เขาแทงหน่อเรื่อยนะครับถ้ามีน้ำมีอะไรดีๆนี่เขาก็จะแทงของเขาไป เรื่อยๆตลอดเลย อันนี้ยังไม่ได้ตัดแต่ง กอเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็นสภาพอย่างเงี้ยครับ แน่นๆหน่อย ครับ นี่ครับไผ่เลี้ยงบ้านไผ่เลี้ยงใช้ลำนะฮะ ไผ่เลี้ยงใช้ลำนี่ผมเคยลองตัดดูแล้วโอ้ ลำเขาค่อนข้างที่จะตันนะครับ คือใช้งานได้ค่อนข้างจะดีเลย ครับสภาพโดยรวม ครับ อันนี้เป็นป่าเดินเข้ามาแล้วร่มเย็นนะครับเย็นเย็นดีมาก เย็นกว่าข้างนอกอะข้างนอกร้อน ในนี้ถ้ามีผูกเปนะครับผูกเป หรือทำที่นั่งทำเตียงโอ้โหนอนสบายเลยครับ เย็นมาก อากาศเย็นนี่ครับไอ้ที่เป็นหน่อขึ้นมา แทงขึ้นไปแล้วครับ มันแทงเรื่อยๆ แล้วหน่อของเขา <laughs> ลองเอาไปต้มดูแล้วอร่อย หวานกรอบอร่อยดีครับ สุดยอดมากเลยไผ่ซางมนนะครับ อันนี้ยางนาครับ ครับนี่ครับ ทั้งหมด ที่ผมได้ทำสวนนี้ทั้งหมดนี่สวนป่านี่ก็ทั้งหมดมัน11ไร่หน่อยๆนะครับ อันนี้ครับ ก็จะแทงหน่อขึ้นมาแล้วหน่อเขา ก็จะใหญ่ใหญ่มาก เมื่อเทียบกับ แขนนะ อร่อยครับ หวานอร่อย อันนี้บอกให้ชาวบ้านไทยในรู้ไม่ได้นะครับ <laughs> ว่าหวานอร่อยไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เหลือซะ นะครับก็มีบ้างนะครับที่มีคน เข้ามาแล้วก็ มาลองเอาไปชิมก็ไม่ว่ากันครับ แค่กินมันก็กินได้แค่อิ่มครับ มากกว่านั้นมันก็ไม่ได้ ก็ ถ้าไม่เอาไปขายก็ไม่ได้ว่ากัน ถ้าจะกินก็มาบอกกันก็โอเคครับยินดีที่จะให้กิน เผื่ออนาคตข้างหน้า เขากินไปแล้วเขาติดใจ อาจจะมาซื้อพันธุ์จากเราแล้วก็เพื่อที่จะเอาไปปลูกเราก็กินเองจะได้ไม่ต้องมาขอเรา จะได้ไม่ต้องมาขอเรากินอยู่เรื่อยๆจะได้มีเป็นของตัวเอง ถ้าคนไทยทุกคนนะครับปลูกกินเองอะไรกินเองครับโดยเฉพาะอยู่ตามบ้านนอกตามชนบทของเราอ่ะ ถ้าเรามีแหล่งอาหาร เอาไว้กินอย่างเงี้ยผมเชื่อว่ายังไงก็อยู่ได้ครับไม่ว่าจะเกิดภาวะอะไร อยู่ได้ทั้งหมด นี่นะครับ ครับก็จะถูกแซมด้วย ไม้ป่าตลอดอันนี้เป็นสักครับสักอันนี้ก็เริ่มแทงยอดละ อันนี้ก็แทงยอดขึ้นมาแล้วครับ เมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วก็ฝนตก ค่อนข้างที่จะบ่อยแต่ตก ไม่หนักมากนะครับตกพอที่ให้ความชุ่มชื้น ให้พืชได้เจริญเติบโตได้ประมาณนั้นนะครับ อันนี้นะครับสางหมุนสางหมุนครับสางหมุน ตอนมาทำแรกๆก็ <laughs> เจอคำถามเหมือนกันครับเจอคำถาม จากชาวบ้านว่าเอ้าไปทำทำไม ปลูกป่าทำไมอะไรทำไม ก็ไม่ได้ไปว่าอะไรเขาหรอกครับผมก็แค่บอกว่า ผมชอบป่าครับ ผมชอบป่าชอบความชุ่มชื้น ถ้าปลูกแล้ว เดี๋ยวอย่างอื่นมันก็จะตามมาเอง แต่ผลของมันจะไม่เห็นทันทีทันใดแล้วครับ ปีสองปีไม่เห็นหรอกครับ มันต้องใช้เวลา แต่ถ้ามันเป็นป่าที่มันสมบูรณ์แล้วทีนี้นะเราถึงจะได้ประโยชน์จากมัน คืออย่างน้อยๆก็ความร่มรื่นแหละครับ เห็นไหมครับ ต้นสักครับ โตเร็วมากต้นสัก สนับสนุนให้ทุกคนปลูกนะครับ ปลูกป่าไว้ ปรับเปลี่ยนเถอะครับ การทำเกษตรแบบเก่า เชิงเดียว ทำแล้วท้ายสุด ได้เงินมาเอาไปซื้อกิน เดี๋ยวสักวันหนึ่ง ถ้าเงินมันไม่มีค่า ซื้ออะไรไม่ได้นี่ มันก็จะอยู่ไม่ได้นะครับ อันนี้นะครับ เป็นไผ่บงหวานนะครับ ไผ่บงหวานอย่างที่ผมบอกนะครับ มันต้องมีการ ขุดออกแล้วก็เอาไปขยาย แล้วก็คัดเลือกอีกทีหนึ่งว่าอันไหน รสชาติมันเป็นยังไงดีหรือไม่ดียังไงครับ แต่ตรงนี้ครับร่มรื่นมาก นี่ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะอุโมงค์ไผ่ใช่ไหมนี่ไงครับ อุโมงค์ ผมก็มีอุโมงค์แล้วนี่ครับ ถ้าทำถนนตรงนี้ไปก็โอ้เป็นทางเดินอุโมงค์เลย นี่ครับของไส้ไก่ รอฝนตกหนักๆก็ น้ำก็จะเข้ามานะครับ แต่ถ้าน้ำไม่เข้าหน้าแล้งก็จะทำการ เอาน้ำจากสระนะครับแบบผมมีสระใหญ่อยู่ ก็จะเอาน้ำจากสระใหญ่สูบเข้ามานะครับ ครับนี่ครับ อันนี้นะครับพื้นดินตรงนี้มันน่าจะดีกว่าทางฝั่งที่ผมพาเดินดูเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ปลูกที่หลังกลับกลายเป็นว่ามันโตมากกว่านะครับ อันนี้นี่นะครับ เห็นลำนวลเลยนะครับ กันโน้นก็จะมีต้นมะขามเทศ ต้นมะขามเทศอันนั้นก็ อร่อยนะมัน แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้กินหรอก คนที่ได้กินก็คือหนอน <laughs> หนอนเยอะครับ มันต้องดูแลเยอะ แล้วก็ผมไม่อยากจะใช้เคมี ก็เลยไม่เป็นไร แบ่งหนอนมันกินไป เนี่ยนี่ครับ ไอ้กอนี้ใหญ่มาก อันนี้เป็นหญ้าหวานนะครับ หญ้าหวาน หญ้าหวานอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน พอดีผมไปเรียนที่มาบเอื้องนะครับ ก็เลยไปแอบจิกของอาจารย์ยักษ์มา รู้สึกจะประมาณสักต้นหรือสองต้นนะครับ แล้วผมก็เอามาขยายเองดูเลยครับ ขยายแป๊บเดียวเองนะครับ โตไวมากหญ้าพวกนี้ อันนี้ถ้าตัดเอาไปแล้วก็เอาต้นมันเอาไปขยายต่อนี่ก็ได้อีกนะครับ เนี่ยมันปลูกขึ้นง่ายนะ นี่ครับ เอาตรงนี้ครับ เอาไปปลูก นี่เลยครับ เนี่ย ตัดตรงนี้ไปให้วัวกินให้แพะให้แกะกินไอ้ตรงนี้เอาไปปลูกครับปลูกขึ้นง่าย ปลูกขึ้นง่ายเขียว ไม่ต้องการปุ๋ย นี่ครับปลูกโดยไม่ใช้ปุ๋ย อันนี้ของผมนี่บอกเลยนะครับว่าตอนที่ผมปลูกนี่ ปุ๋ยนี่พวกไผ่นี่ไม่ได้ลิ้มรสของปุ๋ยเคมีเลยนะครับไม่ได้เคยใส่เลย อันเนี้ยโตจากดินที่สภาพของดิน เดิมล้วนๆเลยแล้วก็ มีบ้างที่เอาฟางมาคุมแล้วก็เอาขี้ไก่ขี้วัวนะครับขี้ไก่แกบขี้วัวเอามาใส่ นี่ครับมันก็เลยได้แค่นี้ ก็เดี๋ยวให้มันค่อยๆช่วยปรับดินไป นี่ครับ ตอนนี้เราก็เลี้ยงดินก่อน เดี๋ยวสักพักดินมันก็จะเลี้ยงพืชเอง นี่ครับ เห็นไหมครับ โอ้ลูกน้องมา ตาเอ้ยครับ ดินนะครับลักษณะดินมันก็จะเป็นขาวๆโอ้ไอหมีมาแล้ว นางด่างนางด่าง ดินก็จะออกขาวๆอย่างนี้เลยนะครับก็คือ แทบจะไม่มีแร่ธาตุอะไรสักเท่าไหร่ โอ้ ไอ้ด่างพวกนี้เล่นสายน้ำไปซะแล้ว นี่ครับ อันนี้ก็เป็นที่ผม ปลูกพืช เป็นพวก ฝรั่งนะครับ ใส่ในวงบ่อไว้ อันนี้เนื่องจากดินไม่ดีก็เลยต้องปลูกแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็น เขาเรียกเลยเลมอนครับอันนี้เลมอน เลมอนมีอยู่4ต้นอยู่ตรงนี้2นู่นครับไอ้กระถางสีเขียวแล้วก็อันนี้แล้วก็อยู่หน้าบ้านอีก2ต้นครับ เดี๋ยวไปดึงใหม่อันนี้เป็น ฝรั่ง ไส้แดงครับฝรั่งไส้แดงเอามาขยายพันธุ์ แล้วก็ปลูกเอาไว้ก่อน ก็เนื่องจากผม ไปทำงาน อยู่ชลบุรีเนาะทำงานไกลก็ระบบการให้น้ำของไอ้พวกที่อยู่ ในกระถางพวกนี้นะครับ ผมจะใช้ เป็น timer นะครับ ตั้งเวลาเปิดปิดเลย อันนี้ครับ ถ้าไม่ใช้ timer ตั้งเวลาเปิดปิดนะครับรับรอง ถ้าจะให้ใครมาดูแลให้เราเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนะครับ แล้วไอ้พวกเนี้ยมัน จะตายเลยแต่อันนี้ใช้ระบบ timer มันก็เลยยังมีชีวิตรอดอยู่ ก็ถ้าผมมีโอกาสได้กลับ มาดูมันผมก็จะมาดูแล้วก็ ให้ขี้วัวขี้ไก่ เข้าไปนะครับ นี่ครับเลมอนครับหนึ่งต้นครับ นี่ครับมา ฝรั่ง ไส้แดง อันนี้ก็เป็นฝรั่งไส้แดง อันนี้เป็นมะกรูดนะครับที่เตรียมเอาไว้ อันนี้ก็เป็นรอย น้ำที่มันทำงานนะครับเดี๋ยวเดินดูทรายก่อนว่ามันเป็นอะไรไหม ตรวจสอบก่อนเดี๋ยวไม่ทำงานแล้วยุ่ง โอเคครับ อันนี้ก็ เป็นบ้านพักในสวนของผมนะครับที่ผมได้ สร้างเอาไว้ก็ก่อนที่จะมาสร้างนี่ผมก็ได้ไป ซื้อบ้านเก่านะครับซื้อบ้านเก่าจากเพชรบูรณ์ สะสมไม้เอาไว้ครับแล้วก็เอามา สร้างเพื่อที่เป็น ตอนที่ กลับมาแล้วก็มานอนดูสวนมานอนอยู่สวนนะครับอันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่มาใหม่ เป็นบอนของคุณแม่บ้านเขาที่เขาจะเอามาปลูกรกๆเลยนะครับ ครับ อันนี้นะครับ เป็นบ้านอันนี้ก็จะเป็น หน้าบ้าน คุณแม่บ้าน เขาชอบบอนนะครับเขาก็ปลูกบอนสีของเขา นะครับ อันนู้นดำมืดเลยบอนดำ นี่ก็เป็นมะม่วงเขียวเสวยผมทาบเอามาจาก บ้านในหมู่บ้านอีกทีนึงอันนี้ก็ปลูก ต้นสนเป็นแนวรั้วไว้นะครับ ก็บางส่วนก็ทำรั้วเอาไว้แล้ว นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านแบบเต็มๆนะครับ อันนี้นะครับบ้านแสนคำ นะครับ <laughs> ก็เป็นชาวไร่ชาวนาที่อยู่แถวนี้ครับก็รู้จักกันครับส่วนใหญ่จะรู้จักกันนะครับอันนี้เป็นบริเวณ หน้าบ้านนะครับก็มีการเลี้ยงบอน คุณแม่บ้านเขาเลี้ยงบอนเอาไว้ครับ นี่ครับ ดูตัวบ้านแถบหนึ่ง อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลูกมะนาวเอาไว้แล้วก็ มะนาวสองต้นนะครับมะนาวสองต้น นี่ครับ ใบออกจะเหลืองๆหน่อยเดี๋ยวต้องดูว่าขาดอะไรละ อันนี้ก็เป็นมะม่วงครับมะม่วงญี่ปุ่นพันธุ์อะไรผม ไม่แน่ใจมาปลูกตรงนี้แล้วดินมัน ไม่ดีมั้งครับเลยไม่ค่อยแตกยอดไม่ค่อย จะขยายเท่าไหร่น่าจะใช้เวลาสักนิดหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นมุมพักผ่อนเล็กๆน้อยๆเอามานอน พักผ่อนเวลาแดดร้อนๆอันนี้เป็นต้นแจงนะครับ ต้นแจงตัวนี้ก็ต้นใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ครับ อันนี้ ก็เป็นบริเวณ ขอบสระของผมนะครับ ขอบสระของผมก็จะปลูก ไม้ป่าไว้ครับ เป็นต้นตะขอบ้าง อันนี้ต้นอะไรเนี่ยแคนาครับ ปลูกกล้วย อันนี้มี มะเดื่อฝรั่งด้วยนะครับมีมะเดื่อฝรั่งอันนี้ครับ เป็นต้นเขาเรียกต้นอะไรนะอันนี้ผมลืมแล้วไอ้ลูกเปรี้ยวๆฮะ เขาเรียกต้นอะไรต้นค้อครับต้นค้อ ครับต้นค้ออันนี้เป็นกล้วยนาค ครับต้นค้อครับ ปลูกกล้วยปลูกเอาไว้ครับอันนี้ครับหน้าบ้านอันนี้เป็นข้างบ้าน ครับ ข้างบ้านมีแท่งน้ำอันนี้เป็นแหล่งเก็บน้ำครับเป็นธนาคารน้ำ บนดินนะครับ ที่ได้ขุดเอาไว้อันนี้ก็เป็นตั้งแต่สมัยที่พ่อผม ยังทำเกษตรอยู่เขาได้ ขุดเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับตอนนี้ผมก็ทำรั้วติดขอบ สระขอบถนนเอาไว้ก่อนครับเพราะว่ามีแขกมีชาวบ้านนะครับก็ นึกว่าเป็นสาธารณะ <laughs> ก็จะมาหาปลากินกันก็ จะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังไม่อยากจะให้เขาเข้ามาหา ปลาของเราเพราะว่าเราก็ปล่อยเอาไว้นะครับ ครับ ก็บอกกับเขาว่าถ้าเขาอยากกินเขาก็มีพื้นที่เขาก็น่าจะทำเอง ขุดสระเองแล้วก็เลี้ยงเอง ครับประมาณนั้นก็จะบอกเขาประมาณนั้นครับ ครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับจาก 3-4 ปี 5 ปีที่ผมได้ทำเกษตรมานะครับได้ทำมันก็ มีที่มีผลผลิตบ้างมีล้มเหลวบ้างอะไรบ้างครับอันนี้ก็ดูจะให้เห็นภาพโดยรวมก่อน ว่า5 ปีมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งว่าตอนที่เริ่มต้นทำเนี่ยมันมีปัญหาอุปสรรคมีอะไรยังไงบ้างล้มลุกคลุกคลานยังไงอะไรบ้างอันนี้ให้เห็นภาพโดยรวม คร่าวๆ ไปก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดูนาก่อน ไม่พามาดูไม่ได้นะครับนะ อันนี้นะครับก็เป็นชีวิตของคนโรงงานทำเกษตรนะครับมันก็จะไม่สวยหรูเหมือนกับของคนอื่นเขาที่เขาเป็นมืออาชีพแล้วเขาได้ทำเองนะครับได้คือได้คุกคีอยู่กับมันตลอดเวลา อันนี้เราก็ไปไปกลับ มีเวลา เราก็มาเราก็ทำ เพิ่งจะเริ่มมา 2-3 เดือนนะครับที่ผมได้ ตัดสินใจจ้างคน คนงานนะครับ เข้ามาดูเลย ก็จ้างเขาเดือนละ 5,000 นะครับ เพื่อที่จะให้มาดูแล้วก็ให้มาทำงานที่เราต้องการนะครับ ก็จะให้เขาทำอะไรยังไงบ้าง อย่างเช่นตัดหญ้าอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นนานะครับ อันนี้รู้สึกว่าล็อกนี้จะไม่ค่อยดินจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอันนี้เพิ่งจะมีการ ปรับพื้นที่ หน้าดินก็เลย ขาวๆอย่างนี้ อันนี้เป็น ข้าวหอมมะลิ105นะครับ ล็อกนี้ล็อกเดียวนะครับ ส่วน ล็อกนู้นที่เขียวๆแล้วก็ล็อกด้านใน อันนั้นจะเป็นข้าวหอมนิลนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณ นู้นด้านในนะครับ ที่ปรับใหม่ อันนั้นผมจะปลูก เป็นไรซ์เบอร์รี่นะครับ จะปลูกไม่เหมือนกับชาวบ้านเขา จะปลูกเหมือนชาวบ้านเขาก็มีแค่ล็อกนี้ล็อกเดียวนะครับ ก็เป็นหอมมะลิ105ครับ ครับก็วันนี้ก็ น่าจะ จบเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อที่จะ ให้ทุกคนได้รับรู้ว่าคนโรงงานทำเกษตร มันเป็นยังไงครับ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ